การยืนยันตัวตน 2 ชั้นของ Facebook ทำอย่างไร วันนี้เราเอาข้อมูลเอาความรู้ตรงนี้มาส่งต่อให้ทุกคนแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามกันฝากกดหัวใจกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันด้วยนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เราไปเลือก 3 ขีดขวามือด้านบน เมื่อเลือกแล้วนะคะ ให้เลื่อนหน้า Facebook ลงมาจนเจอนะคะคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ จากนั้นการตั้งค่าเลือกเลย เสร็จแล้วเลือกไปที่รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยเลือกเลยค่ะ ตรวจสอบการตั้งค่าการรักษาความปลอดภัยสำคัญของคุณ หลังจากนั้นเลื่อนค่ะ เลื่อนลงมาให้เจอนะคะ การเปิดใช้งานยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น จากนั้นให้เริ่มต้นใช้งานค่ะ เสร็จแล้วให้เรานะคะ เลือกไปที่ Messenger ค่ะ หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อได้เลย ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ให้ถูกต้อง หลังจากนั้นกดดำเนินต่อค่ะ กดยืนยันอีก1ครั้งค่ะ จากนั้นรอรหัสจาก SMS เพื่อกรอกหมายเลข 6 หลักลงไปค่ะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดดำเนินการต่อได้เลย เสร็จแล้วกดเรียบร้อยค่ะ จากนั้นให้เรากลับมาเปิดการแจ้งเตือนเข้าสู่ระบบค่ะ สามารถเลือกได้ทั้ง 3 อันหรือ 1 อันก็ได้นะคะ Messenger เท่านั้นก็ได้ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถยืนยันตัวตน 2 ขั้นตอนได้แล้วเรียบร้อยค่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมไปทำตามกันและส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนด้วย ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นประโยชน์แชร์ออกไป หรือถ้าจะดีกว่านั้นฝากคอมเมนต์ติชมให้เราด้วยนะคะ